สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kriter Channel แล้ววันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Find Button เกมง่ายๆเลยทุกคน เราแค่ต้องตามหาสิ่งนี้ ปุ่ม แล้วก็กดมัน พอเรากดเราก็จะผ่านไปด่านถัดไปนี่ มันมีอยู่ทั้งหมด สามสิบเอ็ด ด่าน โอ้ so easy นี่อ่าปุ่มซ่อนอยู่ด้านข้างไป Let's go มันง่ายกว่า obby อีกน้อง น้องเกมไรนี่มัน so easy เหลือเกิน ไหนปุ่มปุ่มโอ้ ปุ่มซ่อนอย่างนี้โอ้ใครก็เห็นอะไรมาต้องซุกไม่ด้านซ้ายก็ด้านขวา เราแค่ต้องมองหามันให้ดีๆ เอ่อ ด้านในด้านในหรือเปล่า ด้านในชัวร์เลย นี่ นี่ไงด้านในจริงๆด้วยทุกคน เอาละปุ่มปุ่ม เรายังอยู่ใน easy อยู่ ไม่น่ายากเท่าไหร่ ตอนนี้เป็นด่านที่ห้าโอ้โห ซ่อนอยู่ตรงนี้ มันจะง่ายเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนเอ้ย อันนี้ด่านที่หก และพี่กิตเดาว่ามันจะต้องอยู่แถวแถวเออเราต้องซูมถอยๆมาไกลๆหน่อย ด้านล่างหรือเปล่า ด้านนี้มีไหมนี่ไงล่ะปุ่ม มา ด่านที่เจ็ดโอ้โห เกมมันจะง่ายไปไหนเนี่ย ด่านที่เจ็ดด่านที่เจ็ดโอ้ตรงนี้มีเพื่อนด้วย เฮ้ย เพื่อนโดดมาตรงนี้แล้วหายตัวไปเหรออ้ายังอยู่ยังอยู่ เฮ้ย เพื่อน เพื่อนกดตรงไหนเอ้านี่ไง เอ้า นี่เจอแล้ว โอ้โห ได้เพื่อนเลยนะเนี่ย โอเค นี่ขึ้นด้านบนหรือเปล่า อือฮึส่องดีๆอ่ะนี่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 เจอแล้วเจอแล้วนี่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 ปุ่มอยู่นี่ปุ่มอยู่นี่ด่านที่แปดอ่า ด่านที่เก้าปุ่มน่าจะอยู่ในน้ำหรือเปล่าไม่มี อืม ผมว่าปุ่มน่าจะอยู่ด้านบนนะ ด้านบนด้านบนช่วยช่วยกันหาหน่อยเพื่อนธงหรือเปล่าธงธงธงหรือเปล่าไม่ใช่ธงแฮะ ไม่ใช่ธงไม่ใช่ธงเอาละนี่ยัง easy อยู่ใช่ไหมเอาละเราต้องค่อยเอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหปุ่ม easy จัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ปุ่มอยู่ด้านในประตูตรงนี้โอเคกดเรียบร้อยมาด่านที่สิบก็ไม่ยากนี่นะเราแค่ต้องตามหาปุ่มให้เจอและเราก็จะผ่านด่านได้ ปุ่ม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 ลืมตาให้เบิกกว้างมองหาสิ่งที่เรียกว่าปุ่มปุ่มมันปุ่มหลอกเต็มไปหมดเลยน่าใช่ตรงนี้ไม่มีตรงนี้ก็ไม่มีเอาใต้รถใต้รถเห็นแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหง่ายเอ่ออันไหนคือปุ่มจริงแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าไหนคือปุ่มจริงเราต้องกดทุกตัวเราต้องจำด้วยว่าตัวไหนกดไปแล้วเดี๋ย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 วเออสองตัวด้านนี้ไม่มีตัวด้านนี้เหมือนจะกดไปแล้วหรือเปล่าปึ๊บปึ๊บไอตัวนี้ไอตัวนี้ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ปุ่มไหนวะเนี่ยเฮ้ยหรือหรือจริงๆแล้วมันซ่อนปุ่มไว้ตรงอื่นใต้ map หรือเปล่าใต้ map มีไหมใต้ map ไม่มีไม่มีนะใต้ map ไม่มีนะเฮ้ยไม่มีนะส่องเพื่อความชัวร์โอเคเราต้องตามเอ้ากดทีเดียวได้โอ้โหมันจะเก่งเกินไปแล้วมาด่านต่อมายังอยู่ easy อยู่แสดงว่ามันจะต้องมี normal และมี hard ขึ้นไปอีกใช่ไหมเดี๋ยวนะเราต้องส่องดีๆส่องสิ่งที่เรียกว่าปุ่มให้ดีๆปุ่มปุ่มปุ่มมันจะต้องซ่อนๆอยู่มันจะชอบซ่อนๆแอบแอบด้านในไม่มีด้านข้างไม่มี ด้านล่างไม่มี โอ้นี่ไง เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันเจอแล้ว ฉันเจอแล้วเพื่อน แต่ว่าฉันกดไม่โดนเพื่อน เออไกลปุ่มไปเดี๋ยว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 เราต้องขึ้นไปฝั่งสี ส้มนี้ อ่ะ มาใกล้แล้วอันนี้ แม่เห็นเฉยๆก็กดไม่ได้ด้วยนะ จะต้องอยู่ใกล้ๆด้วย และผมเดาว่ามันจะอยู่ด้านบนหรือเปล่ามา นั่นไง ด้านบนมีนก นี่ อันนี้ผมว่ามันจะต้องหลอกอยู่ในสีแดงๆใต้รถไม่มี ใต้สะพานใต้แม่น้ำไม่มี เดี๋ยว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 ตามรูซี่ๆเนี่ย ตามรูซี่ๆเนี่ยน่าสงสัย ต้องพยายามมองให้ดี เดี๋ยวนะ มองให้ดี มองยากมากเลยทุกคน โอ้ย ผมเจอแล้ว ผมเจอแล้ว ผมเจอแล้วทุกคน เดี๋ยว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 มันอยู่ด้านบน มันอยู่ด้านบน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ไง นี่ไง เป็นไง โอ้โห so easy ครับน้องรัก เป็นไง so easy มากๆเลย เออ เฮ้ย อันนี้มันเหมือนจะง่ายแต่อยู่ไหนก่อน อืมมีใต้ดิน มีใต้ดิน มีใต้ดิน โอเค ปุ่มซ่อนอยู่ใต้ดินทุกคน ใครจะเล่นตาม นี่เลย เปิดให้ทุกจุด โอ้โห ง่ายมาก สิบเจ็ดแล้ว แป๊บเดียวเอง อันนี้มีสัตว์ประหลาดในนี้ป่ะ ในนี้ใต้โต๊ะไม่มี อันนี้นี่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 แม่เกือบจะหลบสายตากันไปได้แล้วเชียวเดียวเดียวนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยลื่น เข้าด้านในก่อน แล้วก็สิ่งนี้เรียกว่าตึก ตึกที่สูงมากๆ และปุ่ม ปุ่มผมว่าน่าจะซ่อนอยู่ตามใต้บันไดหรือเปล่า เราต้องมองดีๆนะ หรือมันจะซ่อนโง่ๆอยู่บนยอดไปเลย อืม มันมียอดด้วยแฮะ โอ้โห สูงมาก เสียงลมแรงมากเลยเนี่ยบนยอดเนี่ย เฮ้ย อ๋อ มันมีคนขี่เมฆนี่หว่า เอาละเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ร่วง ไปเพื่อน เราไปหาสิ่งที่เรียกว่าปุ่มกัน ชั้นหนึ่งนี่ไม่มี เช็คแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ชั้นสองนี่ก็ไม่มีนะ เช็คดีแล้วเนี่ยไม่มีแน่นอน ชั้นสามไม่มีแน่ๆเลย ชั้นสี่ล่ะจ๊ะมีไหม ชั้นสี่ก็เหมือนจะไม่มีนะทุกคน แล้วครับ ชั้นที่ห้า เออ ชั้นที่ห้าเองนี่ก็ดูไม่มีนะ ว่าแต่ไอคนเมื่อกี้มัน มันไปแล้วเหรอ หรือมันกดได้ไปแล้ว ไม่สิ นาย นายได้ก่อนฉันงั้นเหรอ ผมจะต้องหาปุ่มให้เจอก่อน ไหน ปุ่มอยู่ตรงไหน โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะเหมือนผมจะเจอแล้ว นี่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  โอ้ นี่ไง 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 โอ้โห ในที่สุดก็เจอทุกคน โอ้โห อยู่ข้างๆตึก โอ้โห เราเดินวนหานานมาก นี่ยัง easy จริงไหมเนี่ย เหมือนจะไม่ไม่ค่อย easy แล้วนะ เริ่มเริ่มหลบ เริ่มมีหลบ เริ่มมีหลีก เอาละ เราต้องพยายามมองให้ทั่วๆ พยายามมองให้ทั่วทั่ว มันอยู่ตรงไหน ส่วนเสริม ส่วนด้านข้าง อันนี้ไม่มี อ่ะ ตรงนี้ไม่ยากไม่ยาก โอ้โห มา ยี่สิบแล้วทุกคน เฮ้ย เกมมันจะง่ายไปไหมเนี่ย ปุ่มน่าจะซ่อนอยู่ตามเขาวงกตนี่แหละ แต่มันจะรูไหนแค่นั้นเอง รูนี้ไม่มี รูนี้ล่ะ รูนี้ก็ไม่มี รูนี้ล่ะ อ่ะ เจอแล้ว ไป ไปกันต่ออันนี้เหมือนจะเป็นหุบเขาลาวา ซึ่งปุ่มสีแดงๆซ่อนอยู่ตรงไหนนะ ปุ่มสีแดงๆ เอ๊ะ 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 หลายเอ๊ะแล้วนะ หลายเอ๊ะแล้วนะ อยู่ตรงไหน ปุ่มสีแดงๆนี่น่าจะซ่อนอยู่กับไอ้หมุดสีไอ้ไม่ใช่หมุดบล็อกสีแดงๆนี่แน่ๆเลยอะด้านข้างหรือเปล่า อืม ด้านข้างนี้ไม่มี ด้านข้างนี้ก็ไม่มี อีกด้านหนึ่งก็ไม่มี เอ๊ะ แล้วอยู่ตรงไหน ใต้บันไดก็ไม่มี ไหนลองดมกลิ่นดูสิ นี่ไงล่ะใต้บันไดจริงๆด้วย เอาละด่านนี้น่าจะซ่อนไม่ ไม่ยากละมั้งโอ้โห อันนี้เหมือนเป็นฟางข้าวหรือเปล่า เฮ้ย อะไรอะอะไรดูดเราขึ้นมา แล้ว แล้วเราก็เจอปุ่มเลย นี่ โอเค งงงๆไปเลยทุกคน โดนดูดๆขึ้นมาแล้วก็ เออ มีเฉยเลย อันนี้อยู่บนบ้านหรือเปล่า น่าจะด้านบนนะ ลองไปส่องก่อน ส่องส่องก่อน นี่ ปล่องไฟ แต่ในปล่องไฟไม่มีนะ โอเค งั้นน่าจะในบ้าน นี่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 ใต้หลังคา เฮ้ย เกมมัน easy ไปป่ะเนี่ยน้อง เกมมัน easy จะจัดเลย เอ่อ ปุ่ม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  ใต้โต๊ะใต้โต๊ะ ใต้เก้าอี้ ในถังขยะไม่มี ด้านข้างบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวลื่นลื่นลื่น ใต้โต๊ะใต้เตียง ใต้ตู้ บนตู้ บนตู้มีไหม ในเตาไฟ ไม่มี ด้านบนตรงนี้ขึ้นไม่ได้ ขึ้นดูก่อน เราต้องขึ้นไปดูก่อน เอ๊ะ เอ๊ะ เอานี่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 เจอแล้วเจอแล้ว โอ้อยู่ในตู้ อันนี้สนามบอลมา สนามบอลนี่น่าจะมีด้านบนให้ขึ้น เฮ้ยเดี๋ยวต้องลื่นอีกแล้วใต้เดี๋ยวดูใต้อัฒจันทร์ก่อน ใต้อัฒจันทร์ไม่มี โอเค ตรงกลางอัฒจันทร์ไม่มีนะ เหมือนจะไม่มีนะ โอเค งั้นเราต้องขึ้นด้านบน ไป ป้ายไฟ เฮ้ย ขึ้นได้แค่นี้เหรอทำไมขึ้นอีกไม่ได้ เดี๋ยว เออ มันติดเหลี่ยม เอ๊ะ หรือใต้ ใต้โก หลังโก อืม ตรงไหน อยู่ตรงไหน ใต้ล่างไม่มีแน่นอน ซูมแบบ เอฟ พี เอส เลยเพื่อหา นี่ใต้บ้านไม่มีแน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ เรียกใต้บ้านไม่ได้สิ ใต้อัฒจันทร์ใช่ไหม ตามเก้าอี้ไม่มีแน่นอน เพราะงั้นสิ่งเดียวที่จะเป็นไปได้ก็คือป้ายไฟ แต่ขึ้นยังไง ขึ้นได้แค่นี้ แล้วไปไงต่อ ฮึบ มันไปต่อไม่ได้อะสิ หรืออยู่หลังป้ายไฟ โอ้อ๋ออ๋อเห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นจุดขึ้นแล้ว ต้องขึ้นด้านหลัง ต้องขึ้นด้านหลัง ตรงนี้ ตรงนี้ อ่า มันจะเข้ามาด้านในได้ นี่ไง นี่ไงนี่ปุ่ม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  นี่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 อยู่หลังอันนี้ นี่ โอ้โหยอันนี้บ้านต้นไม้ทุกคน มา ไม่ยาก เอ่อ ไม่ยาก <laughs> ไม่ยาก แต่ obby ไม่ชอบ obby ไม่ค่อยชอบเลย อืม โดดยากเหลือเกิน obby เนี่ย โดดไป โดดไป เฮ้ย อันนี้โดดไปทางไหน ปึ๊บ เฮ้ยเจ้าอื้อหือถ้าถามว่าพี่กิตเขาเกลียดอะไรที่สุดใน Roblox ก็น่าจะเป็น obby ทุกคน เออ โอ้ย ความแม่นยำในการโดด obby ของพี่กิตเขาเนี่ยเรียกว่าน้อยกว่าการยิงปืนอีก ให้เขาไปยิงปืนไล่ฆ่าคนยังง่ายสักกว่า มาขึ้นมาได้แล้ว และปุ่มเขาอยู่ตรง หลังทีวีหรือเปล่า ไม่มี เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เอ้า ล่วง เราต้องเดินระมัดระวังตรงนี้ไว้ด้วยอ่านี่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 อยู่ในที่วางแก้ว อ่า อันนี้เป็นคุณซานตาคลอส Merry Christmas Merry Christmas How are you เดี๋ยวนะ Merry Christmas อย่างนั้นเหรอ เออคุณเอาปุ่มไปซ่อนไว้ตรงไหนอะคุณซานตาคลอส อ่า นี่ไง ปุ่มอยู่ในรถเข็นเรนเดียร์ อันนี้เป็นน้องหมา นอนหมา นอนหมาผี นอนผีหมา อันนี้น่าจะไม่ยากสิ ต้องไม่ยากสิ ปุ่มอยู่ข้างในตัวหรือเปล่า เฮ้ย เป็นไปได้ ตัวมันกลวงๆ ตัวมันกลวงๆ เป็นไปได้ แต่ไม่เห็นนะ ไม่เห็น ไม่มีสีแดงๆขึ้น ใต้หลังคาหรือเปล่า เอฟ พี เอส ไปเลยจังหวะนี้ First Person ไม่มี ไม่มีวี่แววเลยครับทุกคน เอาอีกแล้ว ด่านเหมือนจะง่ายแต่มายากอีกแล้ว เอ้ย นี่เปล่า เฮ้ย ไม่มี เฮ้ย นี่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 เจอแล้วเจอแล้วอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อ่า อันนี้เป็นด่านช็อกโกแลต โอ้โห อันนี้ง่ายจัด อันนี้ง่ายจัดเลยนี่ so easy เกมมันจะ so easy เกินไปแล้ว so easy แต่ใช้เวลามาเยอะเลย นี่ฉันใช้เวลาในการใช้ชีวิตไปเยอะเลยเพื่อน มันอยู่ตรงไหนสิ่งที่เรียกว่าปุ่มปลมมันอยู่ตรงไหน อันนี้ตู้เซฟ ไม่น่าใช่ปึ๊บ เฮ้ย เราจะ win อยู่แล้ว เราจะ win กันอยู่แล้วน้องรัก เราช่วยกันหาก่อน ปุ่มปุ่มปุ่มตู้เย็นเข้าไม่ได้ อันนี้เป็นร้านขายสินค้า ร้านนี้มีของดีๆขายเยอะแยะมากมายเลย ยกเว้น ยกเว้นปุ่ม ปุ่มอยู่ไหน ปุ่ม ปุ่มมันอยู่ตรงไหน อันนี้เปิดไม่ได้ ถ้างั้นน่าจะใต้ชั้นแล้วล่ะ ใต้ชั้น ใต้ชั้น ชั้น โอ้ยากเฉยเลยทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยด้านข้างเหรอ ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยว เออด้านข้างไม่มี ไม่มี ไม่มีอะไรให้โดดเลยด้านข้าง ไม่มีโล่งกริบ มีอะไรที่สีแดงๆบ้าง ลองไล่เช็คก่อน เคาน์เตอร์ เอ้ย นี่ไง โอ้โห ใต้เคาน์เตอร์ อื้อหือ โอเคทุกคน เอาเคลียร์ เอาเคลียร์ โอ้ เราเก่งมากเลยอะ อะไรอะทำไมมีประตูเหมือนไปต่อได้ด้วยอะทุกคน ประตูคืออะไรอะ hard mode อะ restart hard mode อะจะต้องคลิกปุ่มสามปุ่มเพื่อผ่านแต่ละด่าน นี่หนึ่ง อันนี้สอง อ๋อ ยากขึ้น ด่านเหมือนเดิม แต่ว่าปุ่มเยอะขึ้น แต่เรามีตัวช่วยด้วยนะ เรามีสปริง อ้าว สปริงทำอะไรได้มะนะ สปริง สปริงเอาไว้ทำอะไร ไม่เห็นมันจะใช้อะไรได้เลยสปริงเนี่ยสองและด้านข้างแน่นอนสามเอ ปุ่มเดียวก็ว่ายากแล้วมีสามปุ่มเข้ามาอีกอ่ะสองอันที่สามน่าจะต้องนี่ไงสามหาก่อนหาก่อนอ่ะด้านนอกก่อนหนึ่งด้านในนี่ต้องมีอีกหนึ่งนี่เป็นสองและนี่สามโอ้โหก็ไม่ยากอะครับเกมมัน easy อยู่อ่ะมองหาร่องก่อนนี่หนึ่งหนึ่งแล้วเอ้ยทำไมด่านมันเหมือนเปลี่ยนไปหรือเปล่าเหมือนด่านมันเปลี่ยนไปอยู่นะหนึ่งแล้วอันนี้สองสองแล้วอันที่สามอยู่ไหนสามใต้รถอ๋อมันจะมีอันที่เดิมด้วยที่เดิมหนึ่งอันแล้วก็เอ่อที่ใหม่อีกสองโอเคฉันเข้าใจแล้วหลักการการเล่นไม่ยากเอาละอันนั้นหนึ่งอันนี้สองอ่ะอยู่ด้านบนโน่นสามปึ๊บโอเคฟับส่องก่อนส่องก่อนด้านบนไม่มีเลยเหรอเออด้านบนไม่มีงั้นจะต้องอยู่ด้านล่างหมดแน่นอนมันจะต้องตุ่มแดงๆเหมือนกับต้นต้นเมเปิลอ่ะนี่ไงอันนี้ด้านในสองแล้วอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งต้องส่องให้ดีๆใช้สายตาแบบ เอฟ พี เอส นี่สามแต่แบบ เอฟ พี เอส นี่ก็คือโอ้โหสายตาดีผ่านได้หมดพี่กิตว่าตรงเรือนี่น่าจะไม่มีแต่ด้านบนพี่กิตเห็นแล้วว่ามีหนึ่งอันอันเดิมอันนี้ปึ๊บหนึ่งแล้วตรงใต้เรือไม่มีใต้ต้นไม้ไม่มีด้านข้างเรือไม่เห็นไม่เห็นเพราะงั้นเราจะใต้เรือใต้เรือจะต้องมีสักอันหนึ่งนี่ไงนี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งโอเคเราก็ต้องกลับไปด้านบนต่อด้านบนด้านบนด้านบนต้องมีอีกหนึ่งต้องมีอีกหนึ่งนะอ้าวไม่มีไม่มีแย่แล้วครับคุณผู้ชมใต้เรือหน้าเรือไม่มีเอานี่ไงนี่ไงใต้บันไดโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้วอืมนี่ตรงนี้หนึ่งมันจะอยู่ข้างไหนนะอ่ะอันนี้สองสองสองเอากดไม่ได้อะสองทำไมกดไม่ได้อืมเหลืออีกหนึ่งอันอีกหนึ่งอันอยู่ตรงไหน ฮัลโหล เอานี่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 อยู่ตรงธงตรงธงธงธงอีกหนึ่งอันสามโอเค เก่งมากอันนี้ตอนเรามามันอยู่ตรงไหนนะสองแล้วก็อ่ะใต้รถอันที่สามโอเคตรงนี้มีสามตัวเราต้องมั่วไปก่อนสามตัวตัวแรกถ้าจำไม่ผิดมันจะอยู่ด้านด้านมุมบนใช่ไหมกดมั่วได้ละหนึ่งตัวหาอีกสองก่อนปั๊บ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 ไม่ใช่ไม่ใช่สักตัวอย่าเดินกันเยอะดิอย่าเดินกันเยอะจำไม่ได้แล้วเนี่ยใครไม่ใครกดใครไปแล้วมั้งเนี่ยไม่มีเลยอ่ะสองแล้วสองตัวที่สามตัวที่สามอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่สามตัวที่สามอยู่ในตัวที่สามมันเดินไปแล้วมันก็เดินกลับกันมันไม่ไหนล่ะมันกลับแต่ทำไมมันแลยืนออกันยังไงแปลกๆเฮ้ยอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวเหมือนมันสลับที่ไปด้วยทุกคนมันก็ค่อยสลับที่กันไปเรื่อยๆมันเลยทำให้เราไม่รู้ว่าเรากดตัวไหนไปแล้วบ้างหรือทางที่ดีที่สุดคือเรายืนอยู่ที่เดิมแล้วเรากดตัวที่มันวิ่งมาหาเราหรือตัวที่มันหนีเราไปอยู่ไกลๆนั่นนี่หรือเปล่าพอเราพอเรามาเข้ามาใกล้ปุ๊บมันก็จะหนีเราโอ้ my god นี่ฉันกดอยู่ตรงนี้มาเป็นร้อยครั้งแล้วยังไม่ได้เลยโอ้ my god เกมมันควรจะ easy กว่านี้นะถ้ามันไม่มี random เนี่ยโอ้โอ้ฉันกดจนเมื่อยมือไปหมดแล้วอ่ะโอ้โหคุณผู้ชมนี่ ผมยืนยันเลยกดทุกตัวจริงๆกดติดมากว่าสิบนาทีปุ่มอยู่ด้านข้างซึ้งใจโอ้นี่คือเหตุผลที่ฉันไม่ชอบอะไรที่มันซุ่มๆตรงนี้หนึ่งอันอะไรที่มันสุ่มๆนี่มันทรมานหัวใจเราเหลือเกินถ้าฉันจำไม่ผิดจะมีตรงนี้หนึ่งอันและอีกหนึ่งอันอยู่ตรงไหนอีกหนึ่งอันอยู่ตรงไหนเราต้องพยายามมองให้ดีรวยแล้วอ่ะอยู่ตรงนี้โอ้โหแทรกอยู่ตรงนี้มาอันต่อไปขอสำรวจรอบบ้านก่อนเลยสวัสดีน้องแกะโอ้ปุ่มติดอยู่ตูดน้องแกะกดตูดน้องแกะแล้วเราก็จะได้ไปต่อด้านบนจำได้มีอยู่ตรงตูดน้องนกอ่ะแล้วอีกอันหนึ่งน่าจะเป็นในบ้านในบ้านในบ้านอยู่ตรงไหนมันเป็นฟาร์มใช่ไหมอ่ะนี่ไงอยู่ข้างน้องแกะโอ้โหคือถ้าไม่สังเกตนี่ไม่เห็นจริงๆนะทุกคนเออเริ่มยากเริ่มยากอันนี้ hard จริง hard จริงโอเคเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปด้านบนก่อนโดดไปโดดไปโดดไปแล้วก็ตรงกลางนี้หนึ่งอันแล้วก็อีกหนึ่งอันเหรออีกปุ่มหนึ่งจะอยู่ตรงไหนนะอยู่หน้ารถหรือเปล่าใต้สะพานเฮ้ยนี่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 ใต้สะพานจริงๆด้วยนี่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 เห็นหรือยังเมื่อกี้ทุกคนเห็นยังนี่ใต้สะพานใต้สะพานนี้โอเคอ่าใต้น้ำก่อนหนึ่งแล้วก็อ่ามองลองๆนี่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 มีจริงๆด้วยสองแล้วก็อันสุดท้ายมันจะอยู่ใต้ดินใช่ไหมไปอันสุดท้ายมันจะอยู่ที่เดิมเสมออันนึงนะเมื่อกี้เราเดินมาเราชนอันแรกเลยหนึ่งไหนไหนไหนอีกอันหนึ่งสองอ่าอันนี้ง่ายนี่ง่ายสามอันนี้ใต้โต๊ะหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดอ่าในนี้หนึ่งใต้สะพานใต้สะพานใช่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 นึกออกแล้วใต้สะพานสองสองสองไม่ใช่แฮะไม่อันนี้ไม่ใช่ใต้สะพานสองเอาอันที่สามอันที่สามหางหางโอเคเมื่อกี้อันนี้เราโดดอยู่หลายรอบมากเลยอันที่หนึ่งอยู่ใต้บันไดนี่ต้องส่องดีๆต้องส่องดีๆอันที่สองอันที่สองอันที่สองคิดว่าน่าจะอยู่ตามกลุ่มก้อนเมฆนะหรือเปล่าไม่มีใต้ก้อนเมฆไม่ขึ้นด้านบนตรงนี้ก่อนเฮ้ยไม่มีผิดคาดเอาเป็นว่ากดลงตรงนี้ก่อนกดตรงนี้ก่อนสองแล้วอีกอันนึงอะเฮ้ยไม่เอาตกด้านบนด้านบนตรงนี้ไม่มีด้านข้างของบล็อกไม่มีเป็นหนึ่งในอันที่เราติดนานมากเหมือนกันอ๋อมันทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นถ้าเราใส่โอเคแล้วมันจะเป็นรูปสปริงทำไมเนี่ยเข้าโหมด เอฟ พี เอส เพื่อตามหาปุ่มเพดานไม่มีเพดานนี้ก็ไม่มีเพดานนี้ก็ไม่มีฉันว่าฉันมองหาอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วนะถ้าอย่างนั้นถ้าฉันเดาไม่ผิดน่าจะอยู่ตรงก้อนเมฆสักก้อนหนึ่งเพราะตรงขอบดำนี้ขอบดำนี้ไม่มีอ่ะนี่ไงก้อนเมฆจริงๆด้วยอ่า แล้วพี่กิตเขาตึงอันนี้หนึ่งหนึ่งโอ้กดไม่ได้ไกลไปเขาบอกว่าเราอยู่ไกลไปอ่ะหนึ่งหนึ่งแล้วอยู่ตรงไหนอีกอยู่ตรงไหนอีกไหนอันที่สองหลังเสาหลังเสาแล้วก็อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอ่ะหลังอันนี้สามโอ้ง่ายง่ายเอออันนี้หนึ่งโอ้โหมีมีด้านบนด้วยทุกคนหนึ่งแล้วเมื่อกี้อันสุดท้ายมันอยู่ไหนนะด้านนอกมีไหมอ่าด้านนอกมีหนึ่งนี่ไงสองแล้วก็เอ่ออยู่ในรูอีกอันหนึ่งในรูด้านนี้นี่สามไปแบบรวดเร็วทันใจเอออันนี้ใต้บันไดหนึ่งอันนี้เราจำได้อยู่เพราะอันนี้เราโดนหลอกเราวิ่งวนหานานมากหนึ่งอ่านี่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 อันที่สองอันที่สองสองสองและอันที่สามอยู่ตรงตรงไหนเฮ้ยเจ๊เจ๊ลื่นอีกแล้วอันที่สามอันที่สามอ่ะตรงนี้โอเคใต้รถก่อนเลยหนึ่งปุ่มในดงหญ้าในดงหญ้ามีหนึ่งอันสองแล้วก็ขึ้นบนบ้านปึ๊บขึ้นมาด้านบนมันจะอยู่ใต้นี่ใต้โต๊ะหนึ่งอันสามเก่งมากเลยอ่ะอันนี้มันต้องมีในบ้านแน่นอนถ้าจำไม่ผิดมันอยู่ใต้คานเนี่ยหนึ่งอันนี่ฝั่งนี้ไม่มีใช่ไหมดูให้ชัวร์ดูให้ชัวร์เอาละไม่มีอ่ะนี่นี่ใต้หลังคานี่สองสองเห็นไหมถือว่าตายังดีอยู่นะทุกคนมาในตุ่มนี่นี่ไงสามจริงๆด้วยและเมื่อกี้อันนี้เราโดนหลอกไปหลายรอบอยู่อยู่ตรงนี้หนึ่งใต้โต๊ะมีไหมใต้โต๊ะไม่มีอืมยากเหมือนเดิมเลยอันนี้มีไหมซ้ายขวาไม่มีใต้โต๊ะไม่มีอ้าวแล้วมันเอาไปเก็บไว้ไหนหมดวะเนี่ยเอ๊ะแล้วปุ่มมันไปไหนหมดเนี่ยโอ้นอกบ้านก็ไม่มีเฮ้ยนายพวกนายเอาปุ่มไปเอิมซ่อนไว้ตรงไหนหมดอะด้านในนี้ไม่มีด้านข้างก็ไม่มีด้านใต้ก็ไม่มีโอ้โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วหนึ่งเห็นแล้วหนึ่งอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ด้านนอกด้านนอกนี่หนึ่งปุ่มโอ้โหซ่อนได้แนบเนียนมากจ้าอันสุดท้ายอะอันสุดท้ายอยู่ไหนชั้นในชั้นในรูในรูไม่มีแล้วนะเนี่ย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 พยายามมองหาแล้วไม่ไอ้นี่นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วนี่หลังหลังกล่องเอ้ยในโกหนึ่งแหละบนไฟเมื่อกี้มันหนึ่งใช่ไหมอ่าใต้นี้หนึ่งว่าแล้วมันต้องมีใต้นี้อ่าแล้วก็ข้างไหนนะข้างนู้นหรือข้างนี้สักข้างหนึ่งนี่แหละจำไม่ได้ถ้าเราปีนได้ถูกข้างก็จะเจอนี่ไงไปเดี๋ยวเราหาด้านล่างก่อนอันนี้ map obby ที่พี่กิตเขาเออไม่ชอบที่สุดเลยอ้าวนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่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 ใต้ดินอันนึงไอ้ใต้ต้นไม้อันนึงเราต้องมองหารอบๆให้ให้ชัวร์ก่อนเพราะว่าเราขึ้นไปข้างบนแล้วเราอาจจะต้องลงมาใหม่อีกรอบนึงซึ่งมันจะเสียเวลาเรามากๆธรรมดาก็เสียเวลากับการขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นแล้วก็ตกแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นแล้วก็ตกนะเอาล่ะถ้าจะไม่ผิดอยู่ใต้โต๊ะนี้อันนึงหลังตู้อันนี้มีไหมคนนี้มีไหมมันต้องมีอีกปุ่มหนึ่งเซ อีกปุ่มหนึ่งซ่อนอยู่ตรงไหน ใต้โต๊ะมีไหมใต้โต๊ะไม่มีใต้เก้าอี้มีไหมใต้เก้าอี้ไม่มีชั้นบนไปต่อไม่มีแล้วไม่มีในชั้นหนังสือในชั้นหนังสือพอเป็นไปได้นะมันซ่อนได้มีจุดให้ซ่อนอยู่เดี๋ยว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 อืมสือเหรอไม่ไม่น่ามีนะเท่าที่ดูนะชั้นวางของด้านบนนี่ก็ไม่น่ามีโซฟาโซฟานี่ยิ่งไม่น่ามีเลยงั้นแสดงว่าด้านล่างที่เราไม่ได้สังเกตนี่แหละเอานี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วนี่นี่โอ้โหด้านข้างทุกคนข้างต้นไม้อันนี้ถ้าจำไม่ผิดอยู่ในของขวัญหนึ่งอ่ะอีกสองอันน่าจะอยู่ใต้ต้นไม้มีไหมใต้ต้นไม้ใต้ต้นไม้เอ้ยใต้ต้นไม้ไม่มีเหรอผิดคาดแฮะบนยอดล่ะอ่าบนนี้มีหนึ่งอันอีกหนึ่งอันอีกหนึ่งอันอีกหนึ่งอันเดี๋ยวหาก่อนในขาอ่ะนี่ไงตรงขาโอ้โห มองโคตรยากเลยทุกคนคิดได้ไงวะเนี่ยอันนี้เราโดนหลอกไปหลายรอบมากตรงนี้หนึ่งถือว่าความจำเขายังดีอยู่นะใต้ท้องแกมีไหมฉันเดาไว้แล้วว่าต้องเป็นใต้ท้องของแกใต้ท้องแกล่ะอืมใต้ท้องตัวนี้เหมือนจะไม่มีว่างเปล่าตัวนี้ก็ว่างเปล่าอ่านั่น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 ฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้วนี่ไงล่ะอ่า so easy so easy อันนี้ใต้สะพานหนึ่งจำได้ดีเลยเพราะว่ามันเป็นอันที่ฉันตาไวที่สุดและฉันเก่งมากๆเลยใต้ต้นเมเปิลมีไหมมันแดงแดงมันแดงแดงเราต้องดูไว้มันจะแดงแดงในบ้านมีไหมในบ้านในซอกนี่ไม่มีเหรอนั่นไงมีหนึ่งอันโอ้บังมิดมากอันนี้ล่ะอีกอันนึงอยู่ไหนพวกนายจะซ่อนมันทำไมกันเนี่ยฮะซ่อนในชีวิตมันรู้สึกว่ายากเย็นเหลือเกินอ่ะตรงนี้อ่าสามโอเคได้แล้วอันนี้ในร้านนี้เราโดนหลอกไปหลายรอบมากมันอยู่ใต้โต๊ะนี้หนึ่งอันใต้โต๊ะหนึ่งอันแล้วก็ ที่เหลือน่าจะหาไม่ยากละมั้งขอบด้านบนมีไหมอ่ะนี่อีกหนึ่งอันขอบด้านบนขอบด้านบนต้องพยายามมองว่าขอบด้านนอกนู่นไงขอบด้านนอกจริงๆด้วยเป็นไงเราโอ้ย so easy วันน้องรักโดเอ้ยเกมมัน so easy มากเลยน้องรักอะไรอันนี้อันนี้คืออะไรดูเหมือนว่าเราจะสามารถใช้อุปกรณ์ได้ด้วยแหละโอ้โอ้โอ้เรามีอุปกรณ์อะไรเพียบเลยโอ้เราสามารถโอ้ยิงยิงไปไหนวะน่ะไปโอ้ตอนนี้เราก็สามารถใช้เมฆไปปั่นป่วนเพื่อนๆได้แล้วโอ้สุดยอดไปเลยทุกคนนะล่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยไว้เจอกันใหม่ใน part ถัดไปไปแล้วรักทุกคนนะเจ๊ะเออว่าแต่อันนี้มันใช้ยังไงปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มันคือผ้าคลุมล่องหนส่วนอันนี้เป็น paraglider ว้าวฉันจะค่อยๆร่อนลงไปประโยชน์คืออะไรประโยชน์ของแกคืออะไรเออไปแล้วนะบ๊ายบายน้องรักทุกคน